รับปริญญา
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 ที่นี่มีความทรงจำมากมายให้หนูจดจำแล้วก็เป็นสถานที่ที่หนูรักแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
happy มากค่ะ หายไปจากจบแล้วก็ไปทำงาน พอได้กลับมหาลัยก็แบบ happy มากเจออาจารย์เจอเพื่อน
มีความสุขมากครับ
วันนี้พวกเราภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์ของพวกเรา นั่นก็คือบกบกบาร์ ขนมทานเล่นจากเมล็ดกระบก หรือเรียกว่าแอลมอนด์อีสาน ซึ่งกระบอกของเราประกอบไปด้วยกรดไขมันที่ดีค่ะ สามารถกระตุ้นให้ร่างกายเผาผลาญได้มากขึ้นค่ะ ดีต่อหัวใจ ดีต่อเลือดและยังดีต่อสมองด้วยค่ะ
ทีม ทีม ทีมนะ ทีมไหนคะ ทีม ฮีฮีฮะ หลายคนเล็งที่ปาก ดูที่ผลิตภัณฑ์ของเขาค่ะ
เราก็จะเข้าสู่การประกาศรางวัลประเภทต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งจัดประกวดโดยสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะมีการจัดประกวดในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเกิดการริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรม ผ่านการบ่มเพาะในค่ายนวัตกรรุ่นเยาว์ STEM for Innovation STEM for Innovator นะคะ ที่สามารถพัฒนาเป็นธุรกิจนวัตกรรมได้ต่อไปค่ะ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ จะได้รับโล่พระราชทานพระบรมรูป สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โดยแบ่งออกเป็นสองระดับดังนี้ค่ะ ระดับแรก ระดับปริญญาตรีหรือปวส รางวัลชนะเลิศได้แก่ เนื้อทีมเนื้อเทียมวีแกนเสริมโปรตีนข้าวไฮโดรเซต โดยมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ นี่ก็คือรางวัลชนะเลิศนะคะ ระดับปริญญาตรีหรือปวส เนื้อเทียมวีแกนเสริมโปรตีนข้าวไฮโดรเซต โดยมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยรังสิต ผลงานเป็นเอก ไข่เทียมจากพืชไร้สารก่อภูมิแพ้ ได้รับโล่เกียรติยศเกียรติบัตรและเงินรางวัล สามหมื่น บาท เรียนเชิญค่ะ
ถึงแล้ว <laughs> ตอนนี้นะคะเติร์นะคะอยู่ที่โรงงานผลิตภัณฑ์ต้นแบบอาหารพูดผิด โรงงานต้นแบบผลิตภัณฑ์อาหารคุณขานี่เรียกได้ว่ามาเขาเรียกว่าอะไรผลิตภัณฑ์อาหารใช่ไหมพูดแล้วหิวพอดีเลยไปดูดีกว่านะคะ ว่าแบบว่าเออนางมีอะไรให้เราบอกว่าได้แบบได้ชิมได้กินบ้างหรือเปล่านะคะ คือแบบว่าหิวมากคือแบบว่าหิวมากหมดเลยห้าร้อยที่สำคัญนะคะ วันนี้นะคะ นางมีไก่ด้วยนะจ๊ะเออไปไปคนเดียวมันก็เหงาใช่ไหมล่ะค่ะอ่ะไปเลยค่ะโอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเออให้หนูอยู่ในเฟรมด้วยนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบาทครับ
พี่บาสกับพี่อะไร
เบิร์ดครับ
เออพี่เบิร์ดกับพี่บาสใช่ไหมคะแบบเออหนูอยากรู้ว่าที่เนี่ยเนี่ยคือคณะอะไรนะ
คณะเทคโนโลยีอาหารครับ
อ่าฮะแล้วเขาเรียนกับเรียนเกี่ยวกับอะไรคะคุณพี่
เรียนเกี่ยวกับการแปรรูปอาหารนะครับประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ หนูอยากหิวแล้วก็แบบมีอะไรให้หนูกินไหมอะไส้กรอกไส้กรอกชีสอะไรอย่างเงี้ย
เยอะแยะเลยครับ
โอ้ยจริงเหรอแล้วกินได้ไหมคะ
มา กินได้ครับ
หมายถึง
ได้เลย
ไปดีกว่าค่ะคุณพี่ค่ะไปค่ะไปค่ะ
โอเคครับ ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับตรงนี้
โอเคได้ค่ะตีนเลยกระเทยชัวร์นะ ได้ไหม
ฟ้าต้องไปแล้วเนี่ย
เออหนูต้องทำยังไงต่อคะคุณพี่
ครับเดี๋ยวผมแนะนำก่อนนี่คือผลิตภัณฑ์ของที่
อ่าฮะ
เด็กภายในคณะได้ผลิตขึ้นมาครับ
เอออันนี้หนูต้องใส่แบบเหมือนคุณพี่หรือเปล่า
ถ้ามีไซส์ถ้ามีไซส์ก็ใส่ได้
ตีนเลยกระเทยชัวร์นะ แล้วมีไซส์หนูไหมคะ
ครับไม่น่ามีนะครับเป็นเป็นไซส์พิเศษแล้วกันเนาะ
โอเคได้เดี๋ยวลองหาแล้วพี่เบิร์ดไซส์เท่าไหร่คะ หนูหมายถึงรองเท้านะ
สี่สิบสองครับ
จริงเหรอดูสี่สิบห้า หนูพร้อมแล้วค่ะคุณพี่
ไปเปลี่ยนชุดครับ
อุ้ยหนูต้องแก้ผ้าหรือเปล่า
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ไปค่ะไปค่ะ
เนี่ยพื้นที่เปลี่ยน เสื้อผ้านะครับ
อ่าฮะ
อ่าอันนี้เป็นชุดของน้อง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใส่ไม่เป็นใส่ยังไงอะคะ
ครับ
ตัวเล็กเนาะ ตัวเล็ก ต้องสวมเข้าไปอย่างนี้หรือเปล่าไหนดูเราขอลองสวมหน่อย สวมหน่อย แล้วไงคะ อ่าอุ้ยพี่ขา ใส่ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ใส่ไม่พอดีนะเนี่ย
โห ไหนขอดูนะทำไมหน้าหนูเหมือนผู้ชายเลย อันนี้คือเราต้องทำอะไรคะคุณพี่
ครั้งแรกก็คือเอา
ค่ะ
สอดมือเข้าไปนะครับเพื่อเอาน้ำยาล้างมือ
อ่าฮะ
แล้วก็ดัน
อ๋อ โอ้ยน่าจะมีสีเขียวขึ้นอย่างนี้นะ พี่บาสค่ะถ้าสมมติหนูจะเรียนแบบสนใจที่จะเรียนคณะเนี้ยคือแบบหนูต้องเรียนสายไหนมาอย่างแบบหนูจบเรียนศิลป์จีนมาอย่างเงี้ยหนูสามารถเรียนได้หรือเปล่า
อ๋อ สามารถเรียนได้ครับเพราะ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นแต่ตาแข็งมากอะต่อ
เรียนวิชาไหนมาก็ได้เหมือนกันหมดครับ แล้วว่าเกรดนี่ไม่ไม่จำเป็นครับ
ค่ะ จริงเหรอไม่จำกัดเกรดด้วย
ใช่ครับ ไม่จำกัดครับแต่ว่าแต่ว่าตอนออกต้องสองอัพขึ้นนะ
ค่ะ อ๋อแล้วมีทุนเรียนฟรีไหมคะที่นี่
มีครับ มีทุนเรียนฟรีครับ
ค่ะ
ครับ ก็มีทุนเรียนดีกับทุนความสามารถพิเศษครับเรื่องกีฬาอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อือหือไปต่อไปต่อไปต่ออ่ะถึงแล้วสวัสดีค่ะพี่พี่ ที่ทำอะไรอยู่คะ
อันนี้โกโก้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาไปอัดกระป๋อง
แต่ความจริงอาโกโก้คือต้องเต้นด้วยเนี่ยคนไปต้องเต้นไปคุณพี่เต้นได้ห้าสี่สามสองไปตึ้ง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 
ห้าสี่สามสอง
ฉันชอบอ่ะที่นายโยนให้โยนให้อะไรเลยก็เล่นเอาเมื่อกี้นะคะเรามาดูโกโก้กันเลยนะคุณพี่ค่ะอุ้ยหอมมากเลยคุณพี่ขบวนการนี้เสร็จขบวนการนี้เสร็จ เดี๋ยวพวกเราทำอะไรต่อเอ่ย
เดี๋ยวเอาไปใส่กระป๋อง
กระป๋อง
แล้วก็อัดกระป๋อง
ค่ะเสร็จแล้วคุณพี่ก็ไปโรงพยาบาลต่อนะ แซวเล่นอะไปดูนะคะว่าใส่กระป๋องมันเป็นอะไรยังไงว่าจะ แน่นอะไรยังไงหรือเปล่าไปค่ะ
อ่าจับไว้รีบๆเบาๆอ่า อ่าประคองไว้ไม่ให้ ขึ้นไป ขึ้นอีกนะให้มันติดอ่า
อ่าพี่เน็ตเน็ตไอดอลรีวิวหน่อยค่ะ
อ่า เราเราก็จะ โอเคเราก็จะมีการตรวจสอบว่าตะเข็บเนี่ยเก็บเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าการเก็บเรียบร้อยเนี่ยจะทำให้รู้ว่ากระป๋องไม่รั่วไหล
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ